วัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปิ้ลมาชวนทุกคนทำเมนูใหม่น่าลองนะคะ เป็นเมนูน้ำตาลสดเปสโซ่ค่ะ ก็คือน้ำตาลสดกับช็อตเอสเปรสโซ่มาทำด้วยกันนะ น้ำแข็งเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำตาลสดที่ขายในร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยค่ะ และนี่นะคะ เอสเปรสโซ่ค่ะ 2 ช็อตค่ะ top เข้าไปด้านบนเลย โอ้โห
ดูดีเลยนะเนี่ย
เรียบร้อยค่ะ เวลายามบ่ายนะ เราไม่อยากกินกาแฟอเมขมๆ เปิ้ลแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ มีความหวานจากน้ำตาลสด จะได้สดชื่นกัน และนี่ก็คือน้ำตาลสดเปสโซ่ของเปิ้ลนะคะ เป็นแก้วที่ร้านด้วยนะ <laughs> ร้านกาแฟเราผสมเข้าด้วยกันเลย โอ้โห หอมกลิ่นน้ำตาลสดมาก แต่ไม่หวานเจี๊ยบทุกคน หวานอ่อนๆ แล้วก็หอมกลิ่นกาแฟอยู่ค่ะ วิเข้ากันมากเลยอะ
จริงหรือเปล่า
โอ้โห บ่ายๆมา ถ้าเราต้องการความหวานแบบนิดๆอะค่ะ หวานแบบหวานธรรมชาติอะ อุ๊ย เมนูนี้ดีมากเลย
ทำขายไหมล่ะ
ทำขายได้ อุ๊ย มันสนใจทำขาย
<laughs>
เมนูนี้น่าทำขายมากพี่ฮะ บางคนที่เขาไม่ชอบแบบว่าหวานมากอะ อันนี้ดีมาก perfect แล้วเขามีความหอมของตัวน้ำตาลสดอะค่ะ น้ำตาลสดเขาจะหอมแบบธรรมชาติเนาะ กินแล้วมันสดชื่นมากเลย เหมาะกับเป็นเมนูยามบ่ายมากๆเลยค่ะ
ถ้าอร่อยจะได้ทำขาย
ใช่
อืม
มันจะมีความหวานแล้วก็หอมไหม
เออ แต่ก็ไม่กลบกาแฟนะกำลังดีนะ
ใช่ไหมแปลกใจมากเลยได้กลิ่นของกาแฟชัด แล้วก็ได้กลิ่นน้ำตาลสดชัด
อ๋อ น้ำตาลสดตลาดน้ำ
ใช่ค่ะ นี่ก็ได้มาจากเซเว่นหน้าบ้านเลย
อ๋อ อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยให้กี่คะแนนคะ
10ไปเลย
10 เต็ม 10 เพื่อนๆลองทำตามกันได้นะคะ